เบลสงเตี้ยทีชตขาวเตี้ยอีสแคทยางอโอแคทเด็กหรือแก่ีสเกี้ยางอโอกี้เด็กหรือแก่ is Harvard heavy or thin heavy Harvard หนักหรือผอม is my fat or thin my woman เหนือผอม is Harvard ค่ะ new o o รถของฮาวเวิร์ดรถของฮาวเวิร์ดใหม่หรือเก่าใหม่หรือเก่า is my car is my car new o คาร์เรถของไม้รถของไม้ใหม่หรือเก่าใหม่หรือเก่าเนี่ยตั้งใจเรีนสิเดี๋ยวปฏิที่ทาักเลยเนี่ยเออแล้วยองฮาวันนี้เอารองเท้ามาเปลียบพี่ไททันเปล่าจ๊ะ เออนาโลกนะไตทันอย่าลืมเปล่งนะน้องนาโลกเนอะเปลี่ยนตั้งเมื่อวานแล้วครับอ่าดีมากจ้ะอีส์กอริ m a r มาริ o ออ i n g ิงเกิลกอรลลาแต่งงานหรือสดอีสเจน i ิเฟอรมาริทออริงเกิล เจนิฟอร์เจฟแต่งงานหรือสดแต่งงานหรือสดาออชชาออชดสูงหรือเตี้ยสูงหรือเตี้ยอีสแ a t อยางอออยางอออเอ็ดเอ็อนเอ็ดเด็กหรือแก่เด็กหรือแก่อีสกอีสกยางออออ เกกี้แดกหรือแกเออจริงด้วยตบมือให้น้องนุ่นหน่อยอันนี้ก็คือลักษณะของเด็กที่ตั้งใจเรียนมีวิญัยใฝ่ศึกษาหาความรู้คู่คุณธรรมเพราะว่าครูปออ่านข้านแบบเขาเติมครูปอแสดงว่าเขาเป็นคนดีนะนี่ไงข้ามบทสนทนานี่ เดียวพัดทุกนมยอนเลียอีสบาอีสบาราวอชาร์าวอชาร์ดบาร์สูงเลยเตี้ยสูงหรือเตี้ยอีสเทลสเทาสองออีสเบลอสเบลทาวอชาร์ชาดเบลสูงเลยเตียือเตียอีสชาร์ด How there. Is Kat. is cat? Is cat? Young or old? Young or old? look at. Is Peggy Young or old? old. Peggy Take look at. Is Harvard? Is Harvard? Have we all thin? ฮาเวิร์ดหนักหรือผอม4 is ไม้8ออตนไม้อ้วนหรือผอมถ้า is ฮาเวิร์ดค่ะ New O O รถของฮาวเวิร์ดใหม่หรือเก่า Is my car. It's my car. New O. O. New o -O. My cow. My, my, my little cow. is Korea. It's Korea. Married or single. Married or single. Korea. is Jennifer. Married a single Jennifer, Jennifer, Anna Lizard. Anna Lizard. Anna Lizard. How a shot, How a Song tear, Bob, It's Bob, How a shot, How a shot, Bob Song the tear, Is Ho, son. son. Is song, Is bell. ขาเอชอทเบลสูงหรือเตี้ยอีสชอทข่าวเตี้ยอีสแคทยางโอโอ้แคทเด็กหรือแก่สองอีสเบกกี้ยางโอโอเบกกี้เด็กหรือแก่ สาม is Harvard heavy or thin Harvard หนักหรือผอมสี่ is my is ไม้ fat or thin ไม้อ้วนหรือผอมห้า is Harvard's ค่ะ new or old รถของฮาวเวิร์ดรถของฮาวเวิร์ดใหม่หรือเก่าใหม่หรือเก่าหกอีสมิสคาอ์ิสาเดรถของไม้รถของไม้ใหม่หรือเก่าใหม่หรือเก่าเจดอีสกอรีออีสกอรีอามาเรออิเกิลาออิเกิล Tengah leesot Tengah is Jennifer Is Jennifer single? Is single Jennifer Jennifer Tengah leesot Tengah leesot Neh a do Thao eo Is Bob. Is Bob.

Cat Ked Dek or 2. Is Pecky Is Pecky Young or Old Young or Old Pecky, Dek or 3. Is Harvard Is Harvard Heavy or Thin Heavy or teen. Harvard, Harvard. 4. Is my. Is my. Fat or teen? ไหมอ้วนหรือผอมอ้วนหรือผอม is Harvard ครั r a r ค n e O o O เมียเดิจะทุบนมโยนนะไม่ยอมดูตามรถของวเวิร์รถของใหม่หรือเก่าใม่หรือเก่า Is m ค Is Mike ค New O o

ต่งงานหรือสอนอารา<ด>คนที่ยังไม่ได้อ่านเมื่อวานวันนี้จะได้มีโอกาสนะวันพไม่ใช่หรอครับเซะเหรอเออนะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นคนดีความจำดีเอ้ยพี่สิมองมาแล้วอ่านะราให้โอกาสบ้างเดี๋ยวครูจะเลือกคนที่หน้าตาหล่อที่สุดใน<อ>สุดดิด,ดานตอนพิเศษเป็นคนอ่านนั่นคือน้้งวีอ่ะน เบียอ่านเลยจ้ลเลอรให้คุณครูน้ำปอช่วยไหมให้ช่วยป่ะเบียตอบแล้วว่าให้ช่วยไหมทำไมไม่ตอบช่วยครับครูให้ครูช่วยไหมลูกอ่ามาอ่านตามครูจากทาวเออร์ช็อตด้านด้าลูกโอเค is Bob t บทาวเออร์ช

เรียนเป็นอะไรคี่เรียนเป็นอะไรอ่ะสุดอาอาอนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอ้าวเป็นไรคิดเป็นอะไรคิดเป็นอะไรอ่าอาาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะยังไม่ค่อยกล้าอ่านไม่เป็นไรโรกอ่าต้นอ่านไปแล้วใช่ไหมยอมฮาอ่านไปแล้วมีตาอ่านไปแล้ว อาเวียไม่เอาลูกไม่ร้องทำไมอยู่ดีๆก็ร้องอะลูกเออเป็นอะไรครับเป็นอะไรเป็นไรลูกฮะอยู่ดีๆก็อยามาเป็นไรลูกฮะเป็นไรเป็นอะไรอยู่ดีๆทำไมก็ร้องไห้ปกติเราไม่ใช่คนที่แย่เป็นไรครับเป็นไร อะไรนะบอกว่าค่อยยรอให้หนักต่อไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องร้องทำไมลูกยังพูดยังไม่เห็นมีใครทําอะไรหนูเลยหนูยังไม่ได้ทหนู่เฉยเออก็ไม่มีใครทําอะไรไม่ใช่หรอเรร้องทําไมลูกไม่กล้าไม่ไม่กล้าอ่านหรอโถเอ้ยก็อย่าพูให้คนอื่นก่อนก็ได้อย่างนั้นอ่อยกติกานะ ได้จ้ะลูกอาดาวพี่เขาพี่เขาเิดเพราะฉะนั้นต่อไปอาจารย์หม่อมออกกฎเลยนะเวลาเพื่อนอ่านไม่ได้ห้ามใครล้อเข้าใจหรือเปล่านี่คือกฎของอาจารย์หม่อมนะลูกลูกเสษ็จอาจารย์หม่อมต้องจิตใจดีงามเหมือนอาจารย์หม่อมนะจ๊ะอาเรียนเชิญน้องออยจ้าลูก ดังด <l id> ังค่ะทออ่าออาอาอ่าอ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 ่าอ่าอาอาอออ่าอ่าอ่า่าาออาอ่า่าอา่าา่าดาาอ่าอ่าอ่าอาอา่ออออ่ อีสต์ท์อาอานหนโน้อีสเคย์ยโอโอสองนี่แล้วเธอจะไปนั่งใกล้กันอีกแล้วนะ ดังดังจะรลูกจ่าสาเมื่อนอยู่หนาเป็นไรหอมท้ายจตีนจาห้าจาอโออ่ฮะเจ่งมากจ้าเจ็ดจ้ามาเร็มาร็ ซิงเกิลอ่าดีมากจากต่อไป is Jennifer Mary m a r ซิงเกิลเออทำไมทำไมเครื่องแบบของโรงเรียนอํานวยกับโรงเรียนประชารั์บัมเพเป็นสกีดึงเหมือนกันล่ะ ปกติออย,ออยกับเบียมไม่เคยใส่ชุดนี้ไม่ใช่หรอเคยะเคยหรอเอ<ค>้ยนี่มันคือชุดอะไรลูกชุดไทยชุดไทยเดี๋ยวนี้เขาบังคับให้ใส่ชุดไทยแล้วหรอส <c oughs> มัยกูปอไม่มีนะส <c oughs> มัยก่อนนะกูปอนะถ้าเกิดเรียนโรงเรียนรัฐบัวมาต้องใส่เครื่องแบบจะเท่มาก แบบของโรงเรียนประชาราษฎร์ะก็คือเสื้อสีดำแล้วอานไม่ใช่เสื้อสีขาวกางเกงสีดำเท่มากถ้าเกิดเป็นของโรงเรียนรัฐบัวนะแต่ของเองกชนนะเครื่องแบบมันจะดูยังไงก็ไม่รู้มันจะเป็นแบบเสื้อสีขาวแล้วก็กางเกงสีน้ำเงินแั่นไงไม่ใช่เออกางเกงขาส,สออั้นบบนะเออนน่นและนะเออ แล้วแล้วของของของอาของเบียกับของออยอาเสื้อสีขาวแล้วก็กางเกงน้ำเงินใช่ไหมของเบียสีไรลโล่ดำเหนือเงินจ้าดำใช่ไหมอ้าวแล้วตกลงอํานวยมันลงเดชเอกชนหรือรัฐบาลเอกชนหรือรัฐบาลลูก ฮะเอกชนใช่ไหมเรียนเรียนปีหรือต้องจ่ายค่าเรียนจ่ายค่าเรียนหรอเดี๋ยวนี้เครื่องแบบงงมากแต่รู้แต่ว่าถ้าเกิดไปโรงเรียนวัดอะเครื่องแบบจะจเครื่องแบบจับเปียกมากแต่ไม่รู้เขาเปลี่ยนหรือยังนะสบายคุปปอรเรียนนะถ้าเกิดไปโรงเรียนวัดอะเสื้อสีขาวแต่ว่ากางเกงสีดำ อาดั้งนงจะโลกขอบคุณครับนะต่อมาไตต้านโชฟีเมอร์เซย์ยาให้คุณผิดหวังนะลูกเกิลปฏิบัติย่าโบเร่เท่เขาโลกเศรษอาจารย์หอมต้องจิตใจดีเหมือนอาจารย์หม่อมห้ามหัวเรานนะ ใหัวนอเดี๋ยวจะให้ต้นจัดการเข้าเลยเอ๊ะเธออย่าพูดจาโมกซ์นะเออเปรืองค่ยะเอ็มั้วยน้าคือเอกนไหนอะอะใต้ใตอะใจคุ้ช่วยแต่ว่าใจอะเ้าอัเอ่าเออร์ชาอิสบ How a e child? His tao Is bow How a child? His Is cat. Young a old? Is backy? Young a old? sam is, er is, er is happy. Heavy a ten? Three is my fat a thin? Ha is <laughs> our car. New all all. Hong is my car. New all all. Jet is already married. Our singau. <laughs> Pak is jennifer married. <laughs> our singau. <laughs> Talk yeah. me be sat be see to ตอบมือให้กับโรงเรียนอำนวยด้วยต่อไปวินเยืนช่วยมาอ่านไม่ไม่ไม่เขาจะหัวเราะเาหัวเราะไปเลยไม่ต่อเธอตอบว่าเธอได้พี่เจรอพูดต้องอากหลงเงินัลงเงยนเป็นพยานเดี๋ยวเดี๋ยวถามเบียก็ได้เบีย

งานก็กลับเนื้อกลับตัวนะน้าอยามีแตุการใกล้หนึ่งมิชิดใกล้กับตายตาเองไม่งั้นเดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะเกินเพื่อนนะเออมันจะกลายเป็นโคจ้นแห่งสองปานยิบอ้ยวโอ้าเลยดอะไรเอาอุ้ยพอยเลยอ้าวพระตายตาเขาต่านได้ล้วเอายืนเชิญเจ็บผา <laughs> <laughs> how I shot, how I shot, Ah, is Bob, how I is how, is bell, how I shot, He's shot. Young is cat, young or old, Two, is Peggy, young or old. 3. Is Harvard Harvard Heavy or thin Heavy Is mine Fat or thin Fat is Harvard's car Car New or old, Pop is my car New or old, Jen is going. Married or single is Jennifer. ไปเอาสิเกอ่าโอเคนลูกนะโอเคอ่าวันนี้ขอบคุณมากที่มาเรียนนะลูกนะกับบ้านได้จ้า